ภายในหอคำหลวงในอุทยานราชพฤกษ์นะคะก็เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างเนืองแน่นค่ะซึ่งก็มีทั้งชาวเชียงใหม่เองแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งคาดว่าวันแรกวันนี้นะคะจะมีคนเข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุมากถึง สามหมื่น คนค่ะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้จะเห็นได้ว่าหอคำหลวงยังคงเต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่เดินเวียนเทียนและเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่หอคำหลวงบริเวณชั้นสองอย่างเนืองแน่นซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ปรับเปลี่ยนให้ประชาชนสามารถขึ้นมาไหว้เพื่อที่จะได้มองเห็นพระบรมสารีริกธาตุในระยะที่ใกล้มากขึ้นค่ะ อากาศที่เริ่มเย็นลงในช่วงค่ำทำให้พุทธศาสนิกชนจำนวนมากยังทยอยเดินทางมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากอินเดียที่อัญเชิญประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เนืองแน่นกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะส่วนหนึ่งเนื่องจากเป็นช่วงเวลาเลิกงานเลิกเรียนและบรรยากาศเย็นสบายทำให้หลายคนตัดสินใจเลือกที่จะมาสักการะในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งเย็นถึงค่ำแบบนี้ก็เรียกได้ว่าคนมาเยอะเลยทีเดียวค่ะโดยบรรยากาศโดยรอบนะคะก็เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่สวมชุดขาวที่มาเวียนเทียนและกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลครั้งหนึ่งในชีวิตนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงศิลปะของอินเดียและการแสดงโขนชุดพระรามข้ามสมุทรที่นำนักแสดงกว่า หนึ่งร้อยแปด คนมาแสดงโชว์ด้วยค่ะ ซึ่งมีข่าวดีด้วยนะคะว่าทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการปรับระเบียบใหม่ให้พุทธศาสนิกชนที่เดินเวียนเทียนวนซ้ายครบหนึ่งรอบแล้วให้สามารถเดินขึ้นไปที่บริเวณชั้นสองของหอคำหลวงเพื่อสักการะพระบรมสารีริกธาตุได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ ค่ะนอกจากนี้ยังขยายเวลาอำนวยความสะดวกให้กับพุทธศาสนิกชนให้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพิ่มได้อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะจากเวลา แปดนาฬิกาเป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงวันที่ แปด มีนาคมค่ะ